พุทโธ ธัมโม สังโฆ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ทำบุญคนไม่ขึ้น ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด แก้ด้วยสีรู้ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ก่อนที่ท่านผู้ฟังจะไปรับฟังเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ทำบุญคนไม่ขึ้น ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด เป็นเพราะอะไร เคยไหมคะ ทำบุญคนไม่ขึ้น เก็บเงินเท่าไหร่ก็ไม่อยู่ มีแต่เรื่องให้จ่าย หนี้สินล้นพ้นตัว พอมีเรื่องจะดีๆ ก็มีเหตุให้เสียไปตลอด ทำอะไรก็โดนเพ่งเล็ง โดนจับผิด โดนเอาเปรียบอยู่เรื่อยๆ มีแต่ปัญหาชีวิตมากมาย มีแต่เรื่องเข้ามาทำให้ไม่สบายใจ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำคำหนึ่ง ที่ว่า ทำบุญคนไม่ขึ้นไหมคะ เรื่องทำคุณคนไม่ขึ้น ต้องดูก่อนว่าทำไมเราทำคุณคนไม่ขึ้น พระพุทธเจ้า ท่านวางหลักไว้ว่า เมื่อเราทำบุญจะได้ผลหรือไม่ได้ผล ให้ดูว่า ทำบุญถูกคนไหม ทำบุญถูกที่ไหม ทำบุญถูกกาลไหม และทำบุญถูกความถนัดไหม ทำบุญถูกคน หมายความว่า เราทำดีกับเขา เขาต้องการให้เราช่วยเหลือหรือเปล่า ถ้าเขาปิดใจ ไม่อยากให้เราช่วย แล้วจู่ๆก็ไปให้ความช่วยเหลือ มันกลายเป็นส่วนเกินของชีวิตเขา กลายเป็นว่าเราช่วยคนไปแล้ว ไม่ดูคน หรือเขาต้องการอย่างหนึ่ง แต่เราไปให้อีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นความดีที่เราทำก็สูญเปล่าค่ะ ทำบุญถูกที่ หมายความว่าที่เราทำไป ทำความดีนั้น ในสถานการณ์นั้น มันจำเป็นไหม เขาต้องการไหม เช่น เราเอาแว่นไปขายให้คนตาบอด มันจะขายได้หรือไม่ ในสภาพแวดล้อมเช่นนั้น เขาไม่ต้องการ ไปทำดีกับเขา ก็ไม่มีประโยชน์ ทำบุญถูกกาลเทศะ เรื่องของวัน เวลา เวลาคนไม่หิว เราเอากับข้าวไปให้ เขาจะเห็นคุณค่าไหม เขาก็ไม่เห็นคุณค่า เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเวลา ในจังหวะเวลาแบบนั้น ที่เขาไม่ต้องการ เราเอาไปให้เขา เขาก็ไม่กิน ทำบุญถูกความถนัด หมายความว่า เราทำความดี เรามีพรสวรรค์ในการทำความดีหรือเปล่า เช่น เราจะไปช่วยคนตกน้ำ เราถนัดว่ายน้ำหรือเปล่า ถ้าเราไม่ถนัดว่ายน้ำ แล้วกระโดดลงไป กลายเป็นว่า ตัวเรานั่นแหละ เป็นภาระเสียเอง สุดท้าย คนที่ตกก่อน รอด เรากระโดดลงไปช่วย เราตาย ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มีอยู่เสมอ คนกระโดดลงไปช่วย กลับกลายเป็นว่าเพิ่มภาระให้คนอื่นอีก ดูจากเหตุปัจจัยทั้ง4ประการนี้แล้ว จึงทำ ที่เขาบอกว่าทำความดีไม่ขึ้น ก็เพราะ เขาทำความดีไม่ถูกที่ ไม่ถูกคน ไม่ถูกกาล และไม่ถูกความถนัดของตัวเอง ทำดีอย่างไรก็ไม่มีผลดี เพราะทำดีผิดกาลเทศะ ผิดวัตถุประสงค์ ผิดคน ผิดความถนัด คนเราต้องการความภาคภูมิใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อต้องการขอความช่วยเหลือ หรือรับความช่วยเหลือจากคนอื่น โดยพื้นฐานคนที่ขอความช่วยเหลือ ก็คงจะไม่สบายใจเท่าไหร่ รู้สึกไปบั่นทอน หรือความภาคภูมิใจในศักดิ์ศรีของตัวเอง ดังนั้นผู้ที่ไปช่วยคนอื่น ถ้ามีท่าทีวางมาด ยกตนอยู่เหนือผู้อื่น รู้สึกเป็นเจ้าบุญนายคุณเมื่อไหร่ เมื่อหักลบกลบกันแล้ว ความรู้สึกบั่นทอน ความภาคภูมิใจ จะชนะด้วยซ้ำ เราเลยรู้สึกว่าทำบุญกับใครไม่ขึ้น ลองเปลี่ยนความคิดใหม่ เมื่อเข้าไปช่วยเหลือใครไว้แล้ว ต้องพยายามทนุถนอมศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ และความภาคภูมิใจในตัวเองของบุคคลผู้นั้นไว้ด้วย คือ นอกจากให้วัตถุสิ่งของแล้ว ยังต้องให้น้ำคำที่เป็นกำลังใจเพิ่มพูน ศักดิ์ศรีความภูมิใจในตัวบุคคลนั้นด้วย อย่างนี้เขาจะรู้สึกซาบซึ้ง รู้สึกว่าเราเป็นคนดี เขาก็จะมีความกตัญญูกับเรา การแก้กรรมทำบุญคนไม่ขึ้น ทำคุณคนไม่ขึ้น ไม่เกี่ยวกับราศี ไม่ใช่ปัญหาของเรา ทำอะไรให้ใคร ก็อย่าไปคิดว่าจะต้องได้อะไรตอบแทน ให้ก็คือให้ ทำบุญกับสัตว์ จิตเราต้องจูนให้ตรงกับคำที่ว่า ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พอจิตประมาณนี้ จะมีอานิสงส์ให้ลดเคราะห์กรรมเกี่ยวกับคนเนรคุณ คนที่ทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำแล้วอธิษฐาน การช่วยเหลืออันไม่มีประมาณ ไม่แบ่งแยกนี้ แม้กับสัตว์ยากไร้ ซึ่งไม่มีผลประโยชน์กับเรา ให้เราพบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี เห็นคุณค่า เห็นคุณงามความดี ซึ่งกันและกัน คนที่ทำบุญก่อนทำสบายใจ ขณะทำสบายใจ หลังทำสบายใจ ทำโดยไม่หวังว่าคนนั้นคนนี้จะต้องมาตอบแทน แต่หวังให้คนที่เขาทำบุญด้วยได้ประโยชน์ แต่เจ้าหนี้ทำแล้วหวังผลตอบแทน พวกนี้จะก่อนทำสบายใจ ขณะทำสบายใจ หลังทำทุกข์ใจ เพราะคิดว่าเราต้องได้ประโยชน์อย่างนั้น อย่างนี้ เขาต้องมาดีกับเรา อย่างนั้น อย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่าเจ้าหนี้ แต่การทำบุญก็ต้องเลือกบุคคลที่ทำ ทำบุญต้องรู้กาล รู้บุคคล รู้สถานที่ รู้วิธี รู้กาล คือ รู้ว่าเวลาไหนควรช่วย เวลาไหนไม่ควรช่วย รู้บุคคล รู้ว่าใครที่ควรช่วย ใครไม่ควรช่วย เช่น ช่วยโจร เราก็ไม่ควร รู้สถานที่ว่าที่ไหนควรปฏิบัติอย่างไร รู้วิธี รู้ว่าช่วยอย่างไรจะได้ประโยชน์สูงสุด ขอบพระคุณสำหรับแหล่งที่มาของข้อมูลที่ผู้จัดทำได้นำมาเผยแพร่ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังในวันนี้ ขอขอบพระคุณทุกๆการติดตาม ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน พบเจอแต่ความสุข ความเจริญ ปราศจากความทุกข์ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ